การนั่งสมาธิ จงระลึกถึง พระพุทธเจ้า ในวัน เดือนหกเพ็ญ พระองค์นั่งขัดสมาธิเพชร ใต้ร่มไม้โพธิ์ จิตใจของพระองค์ แน่วแน่มั่นคง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ในร่างในกาย พระองค์นึกในใจว่า จะเอาให้ได้ชนะมารกิเลส คำว่ามารกิเลส หมายถึงกิเลสความโกรธ กิเลสความโลภ กิเลสความหลง กิเลสราคะโทสะโมหะ กิเลส1,500ตัณหา108หมายถึงกิเลสทั้งหมดที่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายลุ่มหลงมัวเมาอยู่ พระองค์ตั้งใจว่า คืนวันนั้น จะต้องตัดให้ขาด กิเลสเหล่านี้แหละพาให้พระองค์หรือคนสัตว์ทั้งหลาย ที่มาติดโยข้องโยในกามมาภพ ภพของกามรูปภพ อรูปภพ สามภพ สามภพเป็นที่เกิดเป็นที่ตายของสัตว์ทั้งหลาย แต่พระองค์ท่านไม่ยอมมาเกิดมาตายอีกต่อไป จะเอาให้สิ้นสุดยุติลงไปเสียที เพราะการบำเพ็ญ บารมีมาสี่อสงไขยแสนมหากัป นี้เป็นการเพียงพอแล้ว พอที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ให้เสร็จสิ้นไปเสียที เมื่อได้ตรัสรู้แล้ว พระองค์ไม่ได้หมายเพียงแค่เอาพระองค์เดียวไปสู่นิพพานหรือว่าพ้นทุกข์ พระองค์มุ่งหวัง ลื้อขนสัตว์ ทั้งมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลก สัตว์โลกทั้งหลาย ผู้ใดมีอินทรีย์บารมีแก่กล้า พอที่จะโปรดจะสอนได้พระองค์จะสอนจะตัดจะบอกแนะนำ ให้ไปถึงฝั่ง ฝากโน้นคือนิพพาน แล้วจะไม่ได้มาเกิดมาตายวุ่นวายด้วยการกินการนอน ไม่ได้วุ่นวายกับกิเลสตัณหาอย่างธรรมดาโลกนี้อีกต่อไป เมื่อพระองค์มีความมุ่งหมายใหญ่ยิ่งเช่นนั้น จิตใจของพระองค์ ตั้งใจแน่วแน่มั่นคง ในคืนวันนั้นนับตั้งแต่พระองค์ นั่งสมาธิภาวนาไม่คิดที่จะนอน และมีสติเป็นมหาสติคอยระวังจิตของพระองค์ ไม่ให้หลงติดโยแค่ความสุขความสบายเล็กๆน้อยๆ พระองค์ตั้งอกตั้งใจ เพื่อตัดกิเลสราคะโทสะโมหะให้เด็ดขาดลงไปในคืนวันเดือนหกเป็นนั้น เมื่อพระองค์นั่งขัดสมาธิ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คือว่าเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวา เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือพระหัตถ์ข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรง สละความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวง่วงเหงาหานอนฟุ้งซ่านรำคาญ 108,000 ประการออกไปให้หมดสิ้น เรียกว่าคืนวันนั้นพระองค์เอาจริง ไม่ได้อ่อนข้อให้กิเลส กิเลสมารสังขารมารไม่ต้องมาหลอกลวงเราอีกต่อไป คืนวันนี้เป็นวันเด็ดขาด ตัดขาดกันเสียที ถ้าไม่ได้ตรัสรู้ก็เอาที่นี่แหละเป็นที่ตาย พระองค์ว่าอย่างนั้น แม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามที คือมันจะตายพระองค์ก็ยอมตายในที่นั้น ความจริงมันไม่ตายนะกิเลสมันหลอกลวง ดูคนเรามีตาลูก มีตากับลูกมันก็หลอกลวง ให้ลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในรูปตนรูปบุคคลผู้อื่นรูปวัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทอง รูปหยาบรูปอย่างกลางรูปละเอียด มันเก็บมาหลอกลวงจนจิตใจมนุษย์และเทวดาอินทร์พรหม ไม่ว่าอยู่ที่ไหน กิเลสมารสังขารมารเหล่านี้มันจับแอวมัดไว้ในโลกนี้มันจับแอวทั้งไว้ไปไหนไม่พ้น นั่งเฝ้าโลกนั่งเฝ้าบ้านนั่งเฝ้าแผ่นดิน อยู่ในโลกในวัฏสงสาร นานจนนับไม่ถ้วนแล้ว ก็ยัง ลุ่มหลงมัวเมาอยู่ คือไม่ภาวนาทำความเพียรละกิเลสนั่นแหละ ธรรมดากิเลสกิเลสนี้มันใหญ่ยิ่งไม่มีใครสามารถ จะเอาชนะได้ มีสองพุทธะคือ สัมมาสัมพุทธะ เหมือนพระพุทธเจ้าของเรานี่หนึ่ง จะเอาชนะกิเลสมารสังขารมารเหล่านี้ได้อย่างเด็ดขาด เมื่อเด็ดขาดได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วยังทำประโยชน์ให้แก่ สัตว์โลกทั้งหลาย ส่งไปถึงนิพพาน ทั้งมนุษย์และเทวดา อินพรหมทั้งหลายแหละสัตว์โลกที่มีอินทรีย์บารมีแก่กล้า พระองค์มุ่งใหญ่อย่างนั้น ไม่ใช่แค่ พระองค์เอง พระองค์จึงตั้งจิตตั้งใจแน่วแน่มั่นคง ไม่กลัวเหน็ดกลัวเหนื่อยเมื่อยหิวไม่กลัวเป็นกลัวตาย เกิดมาแล้วต้องตาย ใครจะไปหลบอยู่ที่ไหนในมุมโลกนี้ไม่ให้ตายไม่ได้ ไม่ตายมาจากท้องแม่ก็มาตายนอกท้องแม่ ไม่ตายเวลาเป็นทารกอยู่ในผ้าอ้อม ก็มาตายเวลา ใหญ่ขึ้นมา หรือตายเวลากลางคน เมื่อถึงวัยแก่วัยชรายังเหลืออยู่ก็ต้องตายเวลา สุดท้ายชีวิต พระองค์ไม่กลัวแล้วพระองค์มองเห็นแล้วว่ายังไงเสียความตายไม่มีใครพ้นไปได้ พระองค์เองก็พ้นไปไม่ได้ บิดามารดา ผู้บังเกิดเกล้าของพระองค์ ก็ยิ่งแสดงให้พระองค์รู้ว่า พุทธมารดาแม่ ประสูติคลอดพระองค์มาเพียง7 วันเท่านั้น ก็สวรรคตตายไป แต่ท่านไปเกิดอยู่โน่นดุสิตเทวโลก เพราะความปรารถนายังไม่สิ้นสุด พุทธมารดาแม่ มีความปรารถนาบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนามา มีความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้ได้เป็น แม่ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทั้งห้าพระองค์ มีพระพุทธเจ้ากุกุสันโธ พระพุทธเจ้าโกนาคมโน พระพุทธเจ้ากัสสโป พระพุทธเจ้าโคตโม พระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตโยโพธิสัตว์ พุทธมารดาต้องการ จะให้ได้เป็นแม่ ผู้ประสูติพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในโลกกาย จึงจะเข้าสู่นิพพาน อันนี้เรียกว่าเป็นความตั้งใจของ พุทธมารดานางสิริมหามายา เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วจึงเสด็จขึ้นไปโปรด พุทธมารดาพร้อมด้วย เทพเจ้าทั้งหลาย ในเทวโลกในพรหมโลก พระองค์เสด็จขึ้นไปจำพรรษาโน่นเลย ตลอดไตรมาส3 เดือน เมื่อออกพรรษาแล้วจึงได้เสด็จลงมาที่ชาวโลกชาวเราว่า ตักบาตรเทโวตักบาตรเทวดา ออกพรรษา พระองค์ก็เสด็จลงมา พระองค์เสด็จไปไม่ต้องเกี่ยวด้วยยวดยานพาหนะใดๆทั้งนั้น ด้วยอำนาจบุญบารมี ที่พระองค์บำเพ็ญมามากมาย เวลาจะไปไหนมาไหน เรียกว่ารวดเร็ว เหมือนกับหงายมือและคว่ำมือก็ถึงจุดหมายแล้ว พระองค์ไปจำพรรษาโปรดเทวดา ตัดพระธรรมเทศนา แสดงพระอภิธรรมปิฎก โปรดเทวดา <coughs> เหลือนั่นก็โปรดสอนมนุษย์ อยู่ในโลกมนุษย์ เมื่อพระองค์ยังสังฆมณฑล สาวก ทั้ง คฤหัสถ์และบรรพชิต ได้บรรลุมรรคผล ถึงซึ่งนิพพานแล้ว พระองค์ก็เสด็จดับขันธ์เข้าสู่นฤพาน ในเมื่ออายุพรรษาของพระองค์ ได้80บริบูรณ์ ปี80ปีนั้นก็เรียกว่าเดือนหกเพ็ญ เดือนหกเพ็ญจึงมีความหมายสำหรับพระพุทธเจ้าของเรา เมื่อพระองค์ประสูติเกิด นาจากท้องแม่ ก็ประสูติในป่าเรียกว่า สวนลุมพินีป่าไม้สวนลุมพินี เป็นสวนไม้ระหว่างประเทศ ทีแรก พุทธมารดาตั้งใจว่าจะเสด็จไปคลอดที่บ้านพ่อแม่ <coughs> พอมาถึงที่นั้น ก็เป็นเหตุให้ประสูติเสียก่อน เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้น แสดงว่าท่านเป็น ผู้เกิดในป่า ผู้ออกจากบ้านจากเมืองผู้ออกจากโลก พอมาถึงสถานที่นั้นก็ประสูติที่นั้นแล้วก็กลับกรุงกบิลพัส อันนี้ก็สำคัญอย่างหนึ่ง ธรรมดาผู้ดีวิเศษ ผู้จะละกิเลสตัดกิเลสให้หมดไปสิ้นไป ผู้จะโปรดโลกผู้จะ ทำงานใหญ่ย่อมมีพิเศษ เมื่อพระองค์เสด็จออกบรรพชาได้6 พรรษา ก็มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าใต้ร่มไม้โพธิ์ก็เป็นเดือน6 เพ็ญ โปรดเวไนยสัตว์อยู่45 ปีไม่ทอดทุละ ทั้งกลางวันกลางคืน อายุ80บริบูรณ์ ก็เสด็จดับขันธ์เข้าสู่นิพพาน ระหว่างไม่ลังทั้งคู่ ก็เป็นสวนอีกเหมือนกัน สวนไม่ลัง กรุงกุสินารา เป็นเมืองเก่าแก่โบราณ แต่ว่าในยุคนั้น ผู้คนก็ไม่มากเป็นเมืองน้อย แต่ถ้าทบทวนขึ้นไปในอดีตชาติแล้วที่เมืองกุสินารายนี้ เป็นเมืองใหญ่โตมโหฬารมีพระเจ้าจักรพรรดิตราธิราช เสด็จมาครองเมือง เป็นเมืองใหญ่ เมื่อพระองค์ดับขันเข้าสู่นฤพานแล้ว พระสาวกองค์อรหันตาขีณาสพ ก็ช่วยกิจการพระศาสนามาโดยลำดับ จนสิ้นอายุไขทุกท่านทุกองค์มาโดยลำดับ กว่าจะมาถึงพวกเราทั้งหลายได้มานั่งสมาธิภาวนาอยู่ที่ถ้ำผาปล่องนี้ กินเวลาหรือว่าหมดไป 2,000 ปี 2,528 ปีนี้แล้ว เราทุกคนก็เพิ่งได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมก็ให้พากันทำความปีติยินดี คือไม่ได้สำคัญกับองค์พระพุทธเจ้าเท่าไรนัก สำคัญพระธรรมพระวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้า ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะดับขันเข้าสู่นฤพาน พระองค์ ให้พระธรรมพระวินัยนี่แหละ เป็นศาสดา แทนพระองค์ สืบมาโดยลำดับ